นะคะท่านที่นั่งด้านล่างนะคะ เรานั่งตามสบายก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนฝึกปฏิบัติเดี๋ยวเราค่อยปฏิบัติตามท่าทางเลยนะคะ
โอเคคุณอยู่กับหนุ่มครับผมอยู่ที่การอบรมนะคณะกรรมการกีฬายานยนต์มอเตอร์สปอร์ตนะครับนะ การกีฬาจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้เราอยู่การทำ CPR นะการหยุดช่วยผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญเข้าเชิญเข้านั่งตามสบายก่อนนะคะ
ล้มเหลวเฉียบพลันนะ กับครูนะ
ถามว่าในสนามแข่งน่ากลัวขนาดไหนในสนามแข่งแค่รถก็น่ากลัวแล้วเนาะแต่ว่าในสนามแข่งมีสิ่งที่น่ากลัวคือโรคหัวใจโรคหลอดเลือดในสมองแล้วก็น้ำตาลต่ำถามว่าอันตรายไหมสามโรคนี้สามารถทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตและทำให้ผู้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะโรคแรกโรคหัวใจโรคหัวใจผู้ป่วยที่มีอาการโรคหัวใจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก
ใส่หน้ากากให้ผู้ป่วย
ล้าวขึ้นกรามล้าวไปแขน
ต้องระบบ safety นิดนึงนะครับ
ล้าวไปหลัง
เออกล้องหูน้อยหน่อย
เจ็บแน่นๆเหมือนมีอะไรมาทับหน้าอกไว้
กล้องหูน้อย
เจ็บแบบหายใจไม่ออกแสดงว่าคนไข้
โอเค
สงสัยว่ามีอาการโรคหัวใจ